อยากได้แท้ๆบ่น้อย
ได้แล้วปูแท้ๆนะครับ
อยู่นี่ก็มีแต่ทองคำล่ะมึงสิให้
ครับ
ครับครับ
กระทะทองคำบ่มีหยังเด้อหน่อยแหละกระทะทองคำก็คือศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์นี่ยังสิมั่งสิมีศูนย์อีหยังสิดีสิแม่นเจ้าเป็นพญานั่นเสือเหลืองป่า
พระบอกครับซื้อเรื่อง
หันเป็นดงอยู่ทำนี่หมู่เจ้าสินอนลีอยู่บ่เป็นขอให้เป็นดังฝ่าประท่านบุญให้สูงส่งให้เปรียบเสมือนสวรรค์ข้าไล่ส่งอินทมมาสอยเจ้าอย่าได้สุขอย่าได้ทุกข์ขอให้เจ้าเป็นสวรรค์แห่งมังมีเด้อน้อยเอ้ย
จ้ะ
เอ้ยอืมอืมอืม
เดี๋ยวก็ตอนนี้เศร้ายางนะครับท่านผู้ชม
อืม
อยู่ทันสัญญาณดีทุกคนทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่หลักกิโลปู่เทพเสียงสวรรค์นะครับ มาขอโชคลาภหลักกิโลเฮียนโค้งสุดท้ายนะครับกำลังทำพิธีมาดูกันว่าปู่เทพจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ
ให้อีลีดอาลาดที่บ่ให้หรอกให้มันตัวแมนมันนี่ล่ะ
ครับ
ตัวเดียวแกนแกนนะปู
นี่แหละ อันตัวที่ทาอยู่นี่แหละ
โค้งสุดท้ายแล้วตัวเดียวแกนแกนนะปู
ตัวเดียวหางเดียว
บ่บ่ต้องไล่หางเด้อ เอฟ ซี บ่มีตังค์ซื้อหลายโพดครับทุกคนนะครับปูเสียงดังกักเลยปูเสียงสวรรค์เดี๋ยวจะมาแล้วนี่อ่ะเตรียม
เสียงสวรรค์จะมาแล้ว
ปู
มือนี่คืนเดือนมืดหรือคืนเดือนหงายเพิ่นว่าฟ้าใสใจฟองคนเสนยยกย่องสู่เจ้าที่อยู่เย็น
สาธุครับ
หันสุกเหลือกำ <coughs> เงินคำให้มันได้ลีเบิงบ่แต่ว่าเศร้าหรือแรงนั่นกสินสร้างให้ไม่ให้แม่นมีเด้ออย่าขาดถงขาดไทยเด้อหน่อยเด้อ
สาธุ
สาธุครับ
กำแพงดีนั่นมันมีไว้ให้สร้างหนทางดีเพิ่นมีไว้ให้ย่างเด้อคอนคอนแล้วก็ยังแซวเสียงเจ้าน่ะแม่นมาหาพญาตาก็เดือดร้อนว่าไผมาเว้ากันเสียงจอจอแจแจเว้าไปเว้ามากะเถียงกันว่าเลขนั่นเลขนี่เถียงกันอีหยังตาก็เลยว่าทันแล้วบาดเถียงกันเรื่องนี้ยังสูหน่อยเอ้ยหมู่เจ้าเถียงกันย้อนอีหยังคอยกะบี้จะมีกะตอกคอยนี่แล้วสิเว้าสู่เจ้าฟังเพิ่นว่าไก่บักโจรขันกิโกโกกอยู่ตีสี่หันว่าของดีมือนี่สิไปลี่ส้นอยู่หมองใดน้อหน่อยเด้อหาพ่อบ่น้อแจเฮือนเนี่ย
ยืนแล้ว
ไอ้นอตา
ปูไม่ไหวแล้วยืนบอกแล้วยืน
ใจหมดว่าซะ
เสียงสวรรค์ครับอ่ะ ทุกคน
โอ้ย มือในได้ยืดเส้นยืดสายเด้อลูกหลานเอ้ย
ครับปู
มาแล้ว
ปูมาเลย
เป็นเสียงสวรรค์อีกแล้วมือนี่ มันสิแมนบ่ละหน่อย
แม่นละปูเนาะ
มันแมนเด้อปูเด้อ
มันสิแมนบ่ละหน่อย คือมาถูก อาริยะไม่ไตรมหายาน มันก็งามดังจำแจมในตัวละหน่อยเอ้ย บ่ได้มันก็อาย
สวัสดีคุณแจนจากฟินแลนด์เด้อ
หันบ่ได้มันอายเพิ่นได้หน่อย
อายแล้วปู กันบ่ได้อายแล้วปู
เออ
คนนำหนาพิตาซาลือไปไกล
ครับ
เอาปองเดียวหู้เดียว
ครับ
น้ำไหลล้นอัง
ครับ
น้ำไหลผ่านบ้านผ่านเมือง เสือเหลืองสิไปง่อยทาง เทวดาสิอุ้มทรง ตกสมประสงค์ดังเจ้า ฮึมสิเฝ้าแต่บ้านอยู่แต่เฮือนมันก็บ่แม่นแล้วต้องออกโค้งน้ำเพิ่นละละมื้อนี้เอ้อ
ขอบคุณครับ
ครับปู
เสือยางเลย
เสือยาง
สงสัยเข้าแล้วปู
อื้อเสือยางได้หน่อย
ครับปู เสือยางเลยวันนี้
ระวังระวังเหยียบผมเด้อปู
ปู
โอ้โอ้โอ้
โอ้ปู
เสือยางเลย
ปูเสือยางนะปู
นี่
อืมอืม
เบิ่งเสือยางนี่ตีนอยู่
โอ้โห
โอ้
เอฟซี
เอฟซีเอ้ย
เสือยางว่าซั่น
เสือยางนะครับ
เดี๋ยวบ่เลี้ยวหลังล่ะ
บัวเลียวหลังน
โอ้โอ้โอ้ระวังทำพุ่นเด้อเสือเหยียบเด้อ
เสือเหลือง
ำ เอฟซีเด้อ ปูยางเสือยองยอง
บนหนึ่งเสือยางบนหนึ่งเสือย่อง
เสือยองบอกเลขนะครับนี่ ถอยหน้าถอยหลังปริศนานะครับ ทุกคน เสือยางบอกเลขแล้วตอนนี้ตะโกนบอกเลขอู้ โอ้ ก้าวขาเงาเดี๋ยว อุ้ย
ฟังเด้อลูก เอากระจอมน้อยค่อยมานั่งเบิ่งนั่นประมาณนี้เบิ่งค่อยสินั่ง เอาบักขมาทองค่อยมาเบิ่งเสือสิง่อยงอนฟังนี่ มา
แม่นสิหักบ่ปู
เสือนางเก้าอี้เป็นอยู่บ่ปู
แม่นสิหักบ่ปู
โอ้ หักเก้าอี้หักเด้อปู
หักแล้วปู
โอ้นั่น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  โอ้
มา มือนี่บ่อายเขาดอกน้อย
บ่อายเขาแล้วปูว่าบ่อายเขานะครับ
ฟังเด้อ
ครับครับปู
ค่อยนี่คำว่าตาเซ่นี่มีดีอยู่ผู้หนึ่ง ในโขงกำเจียงนี่มีข่อยนั่นแม่นผู้เดียว
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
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 ศูนย์หนึ่งทุกคนนะครับศูนย์หนึ่งพิมพ์นะครับ
มาละได้หน่อยศูนย์หนึ่ง
พิมพ์ครับศูนย์หนึ่งครับพิมพ์ไม่หนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่งนี่อยู่เทิงตังนังนี่แหละเนาะ
โอ้โห
บ่ได้อยู่ข้างลุมได้หน่อย
อ๋ออยู่บนบ่
อยู่บน
เปลี่ยนเท่าขึ้นได้บาทเถอะ ขานี่เป็นขาหยันเด้
ขายันไว้
เวลาคอยแล่นเนี่ยคอยสิยันข้างนี้ เสือเหลืองนี่ ห้านถือกงวยงวนอย่าเอิ้นเสือเหลืองเด้อ
ห่วย ให้เอิ้นว่าจังไดล่ะ
เอิ้นว่าราชสีเจ้าแล้วปัดเถอะนี่
โอ้
เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเฮือน เป็นญาณมุนีอำนาจวาสนาฤาษีสี่พามผู้แล้ว
ครับ
สี่ไม้ก็เป็นไม้ สี่นกก็เป็นนก
สีเล็กนะปู
สี่มนุษย์ให้เป็นพระเจ้าก็ยังได้
สี มือนี้
เพราะมันถือหวยมีเงินเพิ่นว่า
สีเล็ก
อ่า
เออ
ใครอยู่
ได้แล้วศูนย์หนึ่ง
สาธุ
กะกำกากำกะกำกาเพิ่นว่า
สามโต้ละปูสามโต้ละบัดนี้เอา
กะกำกากำกะกำกา
ไอ้อย่างน้องกับ
กะกำกากำกะกำกา
ฟังเอาพี่น้องฟังเอาเลยครับ
กะก็คือหยัง
เก้า
กะก็คือหยัง
เก้า
เฮ้ยอันใดจะมีแต่เก้านับเก้านะหน่อยนะ
ครับ
อ้า อันใดก็มีแต่เก้ามันสิเป็นอยู่บ่ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านี่มันสิเป็นอยู่บ่น้อย
เอาให้มันแน่นอนเด้อปูเด้อ
เอาแน่นอนนะปูเด้อ
โอ้
โอ้
มันสิเป็นอยู่บ่ ได้ศูนย์หนึ่งพอแอนยังสิว่ากะกำกาเก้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 า กะกำเก้าเก้ากำกำเก้า กะยังสิมาว่าว่าเก้าเก้าเก้าอยู่อีกอยู่บ่ มือนี่ล่ะ สิห้องให้เป็นเสียงสวรรค์ สิเลียห้องให้มันเป็นพญาแห่งฟ้าแห่งดิน ให้มนุษย์นี่มันแล่นมากราบพญาตะเซ่เบิ่งก่อนนะ
สาธุสาธุ ครับปู
เออ ดึกดึกได้ดำเพิ่นว่า
ดึกดึกได้ดำ
ดึกดึกได้ดำ
ดึกดึกได้ดำนะครับ
ผู้เฒ่าเอากันเจ้าก็ฟังเอา
อ๋อ
ดึกดึกเดากัน
ได้ดำดึงดิน
เดาแล้ว
ใจกสินาพญา จังได้ขี่ม้าบักกะเจ้า แน่ ผู้เฒ่าสิแลนย่องก็แลนได้ อ้า ฟังเสียงสวรรค์มือนี่เว้าดีให้มันแมน ฟังเด้อมนุษย์โลกทั้งหลาย
ครับปูครับผม
เว้าคำแปลแพ้เป็นพญาเจ้า หมู่เจ้าก็ฟังบ่ได้ซับ ค่อยก็บ่มีหยังเฝ้าให้มันคักๆให้มันได้เหนือได้ใต้ เมื่อได้
ครับปูครับผม
ข้างบน ค่อยกะว่า ศูนย์ หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์
ศูนย์
กะเก้ากำกับเก้ากำ มันเป็นหยังเก้ากับหัวขวมหัวหงายกะใส่เอาเบิ่งได้หน่อย ได้ยินไป
ได้ยินแล้ว
ศูนย์หนึ่ง
มันบ่ทันได้ชัดเจนปานใดปู
ไม่ชัดปูศูนย์
เก้า ศูนย์ หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
หก ศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
ได้ยินบ่
ได้ยินครับ
ได้ยินครับปู
ดึกดึกดำใดดำ ดึกดึกกำดำกำมีแตะกำกับกำมีแตะเก่ากับเก่าอ้าย คอยกะว่าแล้วงวดนี้ ไปเบิ้งละหน่อย เอาหนังสือสี่พามขึ้นมาเบิ้ง
สิเขียนให้นะ
มีไหมจะเขียนให้
กระดาษค่ะ
กระดาษไม่ได้เตรียม ตัวเดียวเลย
เมื่องวดนี้ตัวเดียวกันครับ
อยู่ในรถครับ ลืมเอาลงมา
เลขอิหยังจะวาน
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์หก หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
โอ้ กลม
วงที่หกศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งปู
หก หก ศูนย์
หน่อย
อืมมันต้องอะไรโต้ปู
ได้ละเด้อหน่อยเสียงสวรรค์จากสันฟ้าเทวดาได้หยุมมาลงหายละละน้อย
ครับผม
ปูโชว์หมด
เออ ได้ยินบ่ หก ศูนย์หนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งศูนย์หก ได้ยินไปหน่อย
ได้ยินครับ
ได้ยินครับปู
หางเดียวตัวเดียวคอรอเนี่ยละน้อย
สองโต้หรือยังปูสองโต้เนี่ย
สองตัวยังอีกละน้อย
ยังเดี๋ยวปู
หกศูนย์กับศูนย์หนึ่ง อาทิตย์
เออ
สองโต้ด้วยนำนะปู
สองตัวใต้ตารางนะหมูเจ้านั่นบ่
ครับ
แมนครับ
แมนครับปู
บ้า กะสิเขียนให้มันคักคักมันก็น่าหน่อย
เอา คักๆเลยปูเอาจะๆเลยปู
จ้าจ้าเลยปู
เออ
ได้ครับผม
เออ
พญาตาคาเปนี่มีผู้เดียวเด้ออยู่นี่เด้อ
งบน้อยต้องตัว
โอ้ยางหรอก
ยังเราเก้าอี้แล้วเราบัดนี้
อ่ะ อืม
ก่อนเขียนเลขนะหมุน
อ่ะเดี๋ยว สองโต้กัน
อืม
สองโต
อืม
หกศูนย์หนึ่ง
บ่มีหยังดอกผู้เดียวคอรออยู่นี่ล่ะนี่
เก้า
ตัวเดียวปูคอรอ
ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
ทุกคน
วางไว้ข้างหลังเดี๋ยวสู้ไป
เดี๋ยวไปกลมเอา
นะเดี๋ยวฝุ่นสามสามสองโต้ละ เบิ่งสองโต้กัน สองตัวสองตัว หนึ่ง
หนึ่งสาม
สาม หนึ่งเจ็ด
เออ
ตัวเดียว
หน่อยเอ้ย มันสิเป็นหมาสีหอกหรือหมาสีหนมันก็เป็นเทวดามือนี้ละน้อย
ครับ
ครับปูอันนี้เออชัดชัด
เสียงสวรรค์
เสียงสว่าง
เสียงสวรรค์บ่มีอย่างน้อยเอ้ย
ครับ
ครับผม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
มันปีนไปปีนมาก็มี หนึ่งเจ็ดแค่นั้นละลูก
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดตัวเดียวกันครับ
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
แค่นี้ละลูก บ่ต้องกลับบ่ต้องแอบน้อยเอ้ย อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมได้หน่อย
ครับบ่ลืมหรอกครับ
ครับลืมปู
เอาให้มันกินเอาให้มันเด่น
อืม
เอาให้มันได้เอาให้มันดี สามมีหยังสิมั่งสิมี แต่สาม เดิน สามเดินสามเดิน หนึ่งสาม หนึ่งยินไปหน่อย
นี่นะครับ
ได้ยินปู
เออ แม่ ไปโรงเรียนกะยางมวน อยู่เฮือนกะยางได้ ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่หมานละน้อยเอ้ย อืม
ให้เหยียบเอาสิบ
อืม ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่หมานผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้เด้อน้อยเด้อ นี่
สามหนึ่งหนึ่งสาม ครับ ตัวเดียว
สะอาดบ่หน่อย
อ่ะสะอาดปู่
เนี่ยสะอาดบ่หน่อย
หก หกศูนย์หนึ่งนะครับตัวเดียว
ศูนย์หนึ่งครับ
เออ
ตัวเดียวครับงวดนี้
ศูนย์หนึ่งเม็ดเดียว
หกศูนย์หนึ่งตัวเดียวครับ
สายปูทางนี้พระท่านเห็นอยู่ไหม
ไปทางนี้บางปูอ่ะ
หกศูนย์หนึ่งครับ
หกศูนย์หนึ่งทุกคนครับ
ศูนย์หนึ่งนะครับคุณผู้ชม
อย่าลืมนะลูกหก ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หก มีแค่นี้แหละน้อย
มีแค่นี้ เอฟ ซี ทุกคน
เออ
หกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก ไปกลับเนาะ
ครับผม
ไปกลับกับ ศูนย์หนึ่งศูนย์หก
สองหางขอรอแค่นี้แล้วลูกตัวหนึ่งหกนี่จะไปเอามัน
ครับ
เออ ให้ศูนย์หกเนี่ยยังว่าเก้าศูนย์หนึ่ง โอ้ย เอ๊ะมนุษย์